สวัสดีครับทุกผู้ชมครับชิโร่ชอเกมนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมเป็นไข้เว้ย <coughs> ฮัชิว ซึ่งซึ่งครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราโกหกพ่อไปว่าผมเป็นไข้นะคะและผมก็ทำสำเร็จนะคะ ซึ่งซึ่งผลปรากฏออกมานะครับกลายเป็นว่า ผมเป็นไข้จริงๆทุกคนค่ะพ่อผมก็เลยพาผมนะครับมาอยู่กับแม่เว้ยให้แม่ดูแลผมนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่อารีนาแกรนเด้นะครับจะมาที่โรงเรียนผมเว้ยซึ่งผมนะคะเป็น เอฟ ซี เขาตัวตึงเลยนะครับ แต่ว่าว่าไปไม่ได้ไงผมเป็นไข้นะครับผมต้องนอนอยู่บ้าน <coughs> นะครับซึ่งผมอยากไปสุดๆไปเลยนะครับ ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปบอกแม่กันเลย สวัสดีครับคุณแม่ คือผมหายป่วยแล้วนะ ผมอยากไปโรงเรียนผมไปโรงเรียนได้หรือเปล่า <coughs> ไม่แกเป็นไข้ เออแม่แน่ใจเหรอช่วยวัดไข้ผมหน่อยได้ไหม <coughs> ก็ไม่ได้ไออะไรสักนิดเลยนะ สี่สิบองศา โอ้ลูกเป็นไข้หวัดใหญ่นะพักผ่อนอยู่ที่บ้านเถอะอย่าจะไปติดชาวบ้านเขาอืมจะต้องทำอะไรบางอย่างที่ฉันทำชาตัวหนาวกว่าเดิม หรือบางทีฉันควรจะเปิดหน้าต่าง เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทนะเว้ยมาเปิดหน้าต่างกันเลยเปิดประตูทุกบานเพื่อให้หน้าต่างมันโล่งนะครับได้เวลาเริ่มต้นชีวิต เนี่ยแม่ผมไม่ได้ <coughs> เลยสักหน่อย เปิดหน้าต่างให้หมดเลย โอเคเปิดหน้าต่างเสร็จแล้วนะครับก็กลับมาคุยกับแม่เว้ย เออสวัสดีครับคุณแม่ อะไรจ๊ะ ช่วยวัดไข้ผมหน่อยได้ไหมครับผมลองทุบๆมันอีกรอบนึงผมว่าไอ้เครื่องนั้นมันน่าจะ <coughs> แน่นอนครับ สามสิบแปดองศาก็ลดลงมานิดนึงนะแต่ว่าแกก็ยังเป็นไข้อยู่พักผ่อนอยู่บ้านเถอะอย่าได้ไปติดชาวบ้านอีกรอบนึง อืมมันน่าจะยากเกินไปฉันควรจะปิดไฟนะ เราจะได้เลิกอาบฉันนะครับ มันจะได้ไม่อาบผิวคือมันเหมือนเอาเราทำคือมันตรงข้ามกับเกมที่แล้วทุกอย่างเลยนะทุกคนครับปิดไฟ ไฟห้องเรานี่มีไฟเยอะมากเลยนะเนี่ย หลังจากที่เราเปิดหน้าต่างเสร็จแล้วเราก็ปิดฮีเตอร์ เอาความร้อนออกไปเอาความหนาวเข้ามาครับ ฮีเตอร์ดูซิไม่มีฮีเตอร์ในห้องน้ำไหม พี่ <laughs> เลนอีกแล้ว หนาวสุดๆไปเลยนะครับ หนาวได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> เออผมเชื่อว่าผมไม่ได้เป็นไข้แล้วนะผมคิดว่ายังไงเทอร์โมมิเตอร์ของพี่แอก็ต้องพัง อีกแล้วเหรอ อืม โอ้นะช่วยวัดผมหน่อยลองทุบๆมันอีกรอบนึงแล้วก็เช็คดู โอเคทำตามก็ได้ยี่สิบแปดองศา ยังมีไข้อยู่ได้ยังไงครับคุณแม่นี่มันเย็นกว่าตัวผมที่กำลังอัดอยู่ตัวนี้เองนะ มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยฉันควรจะ หรือว่าฉันควรจะเปิดพัดลมดีอ่ะเกมแนวเปลืองค่าไฟมาอีกแล้วครับ ลูกเปิดพัดลมทำไมหนูก็ไม่ได้อยู่นี่ไม่ต้องเปิดปิดเลยมันจะเข้าไปอ่ะไม่ได้ต่างอะไรจากคุณพ่อเลยพัดลมตรงนี้ พัดลมตรงนี้โอเคกลับไปคุยกับแม่ครับ โอ้นายกำลังทำอะไรไปกลับไปนอนได้แล้ว เออนาช่วยวัดไข้กับผมหน่อย โอเคก็ได้หมั่นไส้ สิบสององศาโอ้ยเลิกกวนใจฉันสักทีนึงเถอะกลับไปนอนได้แล้ว อืมนี่มันยังไม่ดีพออีกเหรอเนี่ย ฉันต้องหนาวมากกว่านี้ อ๋อฉันรู้แล้ว ฉันต้องไปดับไฟ เดี๋ยวทำไมยังมันอยู่ยืนตรงนี้อีกเออขอโทษครับแม่ แล้วน่าจะป่วยจริงมั้ง <coughs> เติมน้ำครับแต่จริงเราไม่ได้ป่วยเว้ย ผมทำทุกอย่างเพื่ออารานาเกรนเดของผม
ขอบคุณมากเลย
โอเคดับไฟแล้ว โอ้แม่ดีแล้วครับช่วยเช็คเทอร์โมมิเตอร์ให้ผมหน่อยได้ไหม โอเค เช็คเลยเช็คเลยหกองศา นี่รีบไปอาบน้ำได้แล้วไปอาบน้ำเย็นด้วยนะจะได้ดับไข้โอเคครับคุณแม่ผมจะไปทำเดี๋ยวนี้แหละ อ่ะได้เวลาเหลี่ยมนะครับอาบน้ำเย็นก็เท่ากับอาบน้ำเย็นเราจะได้ตัวเย็นกว่าเดิม อ๋อต้องถอดเสื้อก่อนอาบนะเราจะอาบน้ำทั้งทั้งนี้เลย <laughs> เรากลายเป็นนูบเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วเราก็ อาบน้ำเลยอ้าว ปิดประตูขังตัวเอง แล้วก็อาบน้ำครับ เอออาบน้ำเลยถูตัวถูตัวเอ้ยทำสบู่ตก อาบน้ำเอาอุ้ยหนาวขนลุกขนพองไปหมดแล้วกับแม่เอาเฮ้ยลูกทำไมชุดหายไปหมดเลย โอเคแม่ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้เป็นไข้อย่างแน่นอนช่วยวัดไข้ผมหน่อยโอเคอย่าฉันเช็คไข้ ทำไมแม่เราดูแก่จังเลยศูนย์องศา นี่แกตัวร้อนมากเลยนะตอนที่ฉันอายุเท่าแกเนี่ยฉันปกติของฉันคือสองพันติดลบสองพันองศา อะไรนะครับคุณแม่พูดใหม่สิติดลบสองพันองศาในโลติดอุณหภูมิปกติ เดี๋ยวนะแม่เซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์ อะไรวะเนี่ยแม่เรากลายเป็นอะไรไปแล้วแม่เราจะกลายเป็นเยติหรือเปล่าตอนเด็ก โอเคฉันรู้แล้วฉันควรจะเอา น้ำแข็งมาใส่ที่ท่อระบายอากาศตรงนี้แต่มันจะได้ระบายแต่ความเย็นออกมา มาเอาน้ำแข็งไปใส่อะไรวะเนี่ยทำไมเราพิเรนขนาดนี้ใส่ตู้เย็น อืมเทน้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นโอเค อ้าวเดี๋ยวนะใส่ยังยังไม่ทันใส่เลยเดี๋ยวนะมันออกมาเป็นน้ำแข็งแล้ว โอเค ใส่เลยเปิดก่อนใส่เข้าไปเอ้ยลูกทำอะไรทำไมลูกเอาน้ำแข็งมาใส่ท่ออย่างนั้นเดี๋ยวบ้านเราก็เย็นเฉียบหรอก ผมมั่นใจว่าผมนั้นไม่ได้ โอเคคำว่าไทยก็ได้สิบองศา กลับไปนอนของในห้องของแกได้แล้วแกทำทุกอย่างแกครบแล้วนี่อืมมันเริ่มจริงจังแล้วมันเริ่มว้าวุ่นอีกรอบตึกแล้ว ฉันว่าฉันควรจะไประเบิดฮีตเตอร์หลังบ้านนะ มาระเบิดมันเลยวางได้ทำไม วางมันเลย แกจะทำอะไรให้ไอ้หนุ่มหน่อย เฮ้ยแต่แกพูดได้ไงอ่ะ อืม เออเผามันเลยวู้ฮู้ กลายเป็นผุยผง อุณหภูมิครับอุณหภูมิอยากวัดวัดไข้ผมหน่อย จ้าจ้า เรื่องมากจริงๆเลยสองติดลบสองร้อยยี่สิบองศาไปนอนได้แล้ว
Nope.
ฉันต้องหนาวมากกว่านี้ ผมว่ามันต้องลงไปติดลบสองพันองศาเหมือนแม่มั้งแม่จะให้ยอมให้เราไปโรงเรียน ผมว่านะเราต้องเอา liquid ไนโตรเจนเนี่ยไนโตรเจนถึงความเย็นโอ้ยหนักเว้ย เท liquid ไนโตรเจนลงซะ เทลงไปเลยแล้ว liquid ไนโตรเจนคืออะไรอะ ไนโตรเจนเหลวโอ้โห โอ้ยเย็นเชียบหนาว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  เฮ้ยขนลุกขนพองไปหมดแล้ว มาเดินมาบอกแม่อีกรอบนึงอืม เข้าทางประตูโลกไม่จำนะครับต้องเข้าทางหน้าต่าง please คุณแม่ช่วยเช็คอุณหภูมิให้ผมหน่อยเนี่ยผมปิดประตูแล้ว ไม่ please นะแม่นะขอร้องเถอะผมจะยอมผมจะยอมทำตัวดีๆเลยโอเคเช็คก็ได้มันใจจริงๆติดลบสามร้อยยี่สิบองศานี่แกยังมีไข้อยู่แล้วไข้เกือบจะสูงอยู่แล้วไปนอนได้แล้ว แล้วก็เลิกกวนใจสักที โอเคฉันรู้แล้วฉันควรจะไปซื้อพัดลมยักษ์มาเป่าที่บ้าน หาเรื่องให้เปลืองเงินเปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองน้ำนะครับแต่ว่าเปลืองเงินเปลืองค่าไฟแทนสวัสดีครับคุณจอย มีอะไรให้ซื้อบ้างครับคุณจอย เออเดี๋ยวนะขอซื้อพัดลมหน่อยแต่มันราคาเป็นล้านเลยนะพี่โอเค เอาครับซื้อได้ โอเคพัดลมเราจะมาส่งอุ้ยมาส่ง <laughs> พัดลมเราส่งสภาพนี้เลยแล้วก็วางแล้วก็ระเบิดปุ่ม ซับเกมนี้ไปไวแทบยังไม่ได้กด skip เลยเนี่ย หมุนหนาวหนาวเลยหนาวหนาว คุณแม่คะคุณแม่รู้สึกหนาวเลยเหรอ จะไปหนาวอะไรเลยร้อนจะตายอยู่แล้วโอเคไม่ต้องมาเนียนวัดอุณหภูมิใช่ไหม เออใช่ครับคุณแม่ขอเช็คอุณหภูมิหน่อย หนึ่งพันองศา เออเธอมีไข้น่ะอันไงเมื่อกี้กำลังจะพูดเลย <laughs> ขอพรเทพเจ้าเพื่ออะไร เสียความหนาวสิหิมะหรืออะไรขอพรหน้าบ้านที่เดิมครับ อ้าวแล้วควันหายไปหมดเลย โอ้พระเจ้าทั้งโอ้เทพเจ้าทั้งหลาย ฉันขอให้หิมะตกมาเถอะเทพเจ้า โอ้หิมะภายในพริบตา ครั้งที่แล้วขอลาวาครั้งนี้ขอเทพเจ้า โอ้แม่ช่วยวัดไข้ผมหน่อยได้ไหมอย่าบอกนะว่าแม่ไม่รู้เรื่องอีกแล้วโอเคโอเคโอเคอย่าเรื่องมาก ติดพันสองเนี่ยนะ อันนี้มันเกินที่พ่อที่แม่บอกแล้วนะ โอเคกีไม่ได้ไปค่ายแล้วไปโรงเรียนซะฉันล้อเล่นนะ อันนี้คือจุดพีคของเกมแล้วใช่ปะ เขาบอกว่าให้เราเอาหิเอาผ้าห่มเนี่ยไปบังพระอาทิตย์ เออ อะไรครับเนี่ย มาอารีนาแกรนเด้ฉันต้องการเธอ ต้องเร็วกว่านี้ ต้องหนาวมากกว่านี้ เร็วกว่านี้อีก ฉันต้องหนาว มากกว่านี้เธอต้องการฉันนะเปลี่ยนธีมเกมอีกแล้ว โยนไปโยนผ้าห่มไป เยี่ยมเดี๋ยวนะตาแรกผ้าห่มเราใหญ่ขนาดนั้นเลย เออพระอุ้ยโลกมืดเลย อู้ มืดเต็มตาแล้วเมื่อกี้ลบไปสองพันกว่าๆอุ้ยหนาวหนาว นี่ไม่ไม่ต่างในจากดาวอยู่นะนะดาวเนปจูนแล้วเนี่ยรีบไปบอกแม่ก่อน สวัสดีครับคุณแม่บ้านเรามืดตึบแล้ว โลกเรามืดตึบแล้ว มืดตึ๊ดตือโอ้ติดลบแสนองศา โอเค แกไม่ได้มีไข้อย่างสมบูรณ์แบบเลยโอเค ไปโรงเรียนได้แล้ว yes ที่จริงไปโรงเรียนสายก็เดี๋ยวก็โดนไล่กลับบ้านอยู่ดีแหละ นี่ไงรถบัสมาพอดีเลยวู้ฮู้ มาขับรถหน่อย กดรถเลยวู้ฮู้ โอ้แกรน่าเรนเน่ Good ending หรือเปล่า โอเค คุณได้เจอกับอารีนาแกรนเด้โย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 ไปเป็นไปได้ยังไงครับคุณพี่
A few moments later.
โอเคทุกคนครับ เมื่อวานนะครับผมได้ไปดูแบบเหนียวเต็มคาราเบลเลยนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าเขาจะจัดสองวันนะครับ ซึ่งซึ่งผมนะครับผมพบว่าเพลงของเธอนะครับ ไม่ไพเราะเอาเลยนะคะ ไม่เหมือนใน YouTube เลย เขาบอกว่าเธอเป็นใครนะครับ แต่เขาก็การที่จะมาประกวดผมก็เลยคิดว่าผมไม่อยากไปแล้วผมก็เลยจะกลับมาคุยกับแม่ว่า ผมไม่ไปแล้วครับคุณแม่ ขอหยุดบ้าง โอเคแม่รู้ไหมผมขออยู่บ้านหน่อยกับผมน่าจะอยู่กับคุณดีกว่า อยู่บน YouTube น่าจะสนุกกว่าเยอะ จริงเหรอลูก เย้ ว้าวลูกชายของฉันอืม เออแต่รู้อะไรไหมรู้อะไรเหรอฉัน เออ จริงๆแล้วฉันเป็นพ่อของนาย อะไรนะ เออ เย้ไปดูฟุตบอลกันเถอะลูก เออ โคตรหักมุมอ่ะ ให้ที่ผมเข้าใจมาตลอดนี่คือที่เป็นแม่นี่คือพ่อเหรอ ว้าวถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อคุณภาพคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ